โอ้ วันนี้ก็ครูกรเน่อ ปาลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยม ป้อประพันธ์ แก้วเก๋ หรือลุงใจเน่อ หื้อตั้งใจ๋เฮียนเน่อ ครูกรนี่เปิ้นสอนอยู่โรงเรียน
ศรีจอมตอง
ศรีจอมตอง อำเภอจอมตองนะครับ แล้วก็ยังได้ฮักษาฮีตฮอยไว้ เมินละฮู้จักกั๋นนะครับ <coughs> แต่เมื่อบ่ได้เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ บ่าเดี่ยวได้เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เปิ้นก็บ่ละเหียยังฮีตยังฮอยนะครับ ได้นำเอาสะล้อซอซึงไปสอนละอ่อนเพื่อสืบสานด้านวัฒนธรรม ป้อประพันธ์ แก้วเก๋ก็ดีใจ๋และขอฝากไว้ตวยเน่อ ถ้าแต่งตั๋วเป๋นผู้เฒ่าก็เป๋นลุงใจนะ โอ้ย ฝากลูกฝากหลานไว้ตวยเนาะ <laughs> จะหื้อป้อซอเนาะ
ครับผม
ซอสักสองสามวรรค เอาเพลงหยัง เพลงอื้อเนาะ
อื้อครับ
ครับ มันเถิงมันเติงเวลาค่ำก็ค่ำมาจอมพอม มาหันละเด็กละอ่อนมาสีสะล้อซอซึง ดีใจ๋เจ้นล้ำทำหื้อป้อนั้น กึ๊ดเถิงได้ยินเสียงสะล้อซอซึง หัวใจ๋มันเย็นมันจุ่ม กึ๊ดฮอดสมัยแต่ก่อนเฮาเป๋นละอ่อนยังหนุ่ม ใจ๋มันเย็นมันจุ่มได้ยินเสียงจ๊อย เสียงซอ ขอบคุณครูกรนักๆ อันนี้จัดต๋ามกำขอ มีตึงเสียงปี่ เสียงซอมันยังมางันมาม่วน ละอ่อนบ่าเดี่ยวสมัย ในใจ๋ข้างตั๋วข้างควร เขาบ่ปอใค่ม่วนถ้าบ่ได้ฮ่ำได้เฮียน ถ้าว่าได้ฝึกไปแล้ว ควบคู่กับขีดกับเขียน ถ้าเขาได้ฮ่ำได้เฮียน วัฒนธรรมยังอยู่ สืบกั๋นมาเหิงเมินนานตั้งแต่เจ้นลุงเจ้นปู่ ไปตี้ไหนๆ ก็อู้อันเถิงสะล้อซอซึง ขอบคุณครูกรนักๆ ตี้มีใจ๋กึ๊ดเถิงอี่ป้อมาคิด ลำเปิงขอจะไปทิ้งไปขว้าง ก็ขอหื้ออยู่สุขอุ่นตุ้นใจ๋ บ่ว่าอยู่ไหนก็จ้างเนาะ ตังบ้านหรือว่าในบ้านของเฮา ตั้งต่อนี้ไปหน้าบ่หื้อได้เงียบได้เหงา ขอหื้อผ่อนหนักผ่อนเบาเมื่อสอนละเด็กละอ่อน บ่หื้อเป๋นเคราะห์เป๋นนาม บ่ว่าเคราะห์ขาเคราะห์น่อง บ่หื้อมาแฝดละอ่อนตี้เขาก่ำลังฮ่ำเฮียน ตั้งนี้ต่อวันไปหน้าขอหื้อหมั่นขีดหมั่นเขียน ขอหื้อมีความพากเพียรจ๋นเป๋นผู้หลักผู้ใหญ่ ขอหื้อประหยัดเก็บออม จะไปกิ๋นง่ายใจ๊ง่าย ป้อแม่ฮิหามาได้มันแสนลำบากเหลือเกิน ลูกๆ ก่ำลังฮ่ำเฮียน ใผๆ ก็สรรเสริญ ป้อแม่ฮิเบี้ยหาเงินมันแสนจะตุ๊กข์จะยาก ก่อนตี้จะจ่ายอะหยังสตางค์ 5 บาท 10 บาท จะซื้อขนมใส่ปาก กึ๊ดหาตังบ้านตังจอง เอ็นดูอี่ป้ออี่แม่แป๋งหน้าโศกเศร้า ปอหมองไปเซาะหาเงินหาทองก็เอาแบ่งปันหื้อลูก ขอหื้อบุญกำบุญจูในเมื่อมีใจ๋พันผูก นับถือเป๋นเต้าเป๋นลูกหื้อได้อยู่ดีสบาย ติดตั้งต่อนี้ไปหน้าขอหื้อสุขอุ่นตุ้นใจ๋ จะบอกหื้อสูตังหลายอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย อันใดบ่ดีบ่งามจ้วยกั๋นสะสางล้างซ่วย บ่หื้อได้เจ็บได้ป่วย บ่หื้อได้ไข้ได้มี ตั้งนี้ต่อวันไปหน้าก็ขอหื้อฮักศักดิ์ศรี ก็ขอหื้อบุญบารมีจงมาจ้วยปกห่ม เวลาคุณครูเปิ้นสอนอะหยังขอจะไปสั้นไปจ๋ม บุญปกมาโอบหื้อสูอยู่ดี กิ๋นลำติดตั้งต่อนี้ไปหน้าขออย่าได้เจ็บ เป๋นหยังขอหื้ออยู่ดี กิ๋นลำเอาพระนิพพานเป๋นยอด ขอหื้อบุญกำ บุญจูปาสู่ไปจุ ไปจอด ไปเถิงอันเวียงแก้วยอดยอดมหานี ลาปานตี้ตั้งต่อนี้ ไปหน้าขออย่าได้เจ็บเป๋นหยัง ขอหื้อสุขสามประก๋าน เอาพระนิพพานเป๋นยอดวางเพลง ครูบาอาจ๋ารย์ปกครองฮักษาเน่อ วันนี้ขอบคุณครูกร เอาลูกศิษย์ลูกหามาแอ่ว เก่งขนาด เฮียนจั๊นหยังละลูก
ม.1 ครับ
ม.1 เนาะ นี่เหรอ ม.1 เหมือนกั๋น เป๋นลูกศิษย์ครูกรเนาะ ครูกรสอนเมินก่อ
ประมาณปี๋กว่าครับ
ปี๋กว่า ก่อนตี้จะมาเล่นเป๋นนี่ เกยเป๋นมาก่อนก่อ บ่เกยเลยเนาะ หื้อตั้งใจ๋เน่อเพราะแถมน้อยเนี่ย
ครับ
ก็จะเป๋นตั๋วแทนของครู ตั๋วแทนของคนเฒ่าคนแก่ จะได้ฝึกลูกศิษย์ลูกหา หื้อได้สืบสานวัฒนธรรมด้านสะล้อซอซึงดนตรีบ้านเฮาต่อไป อันนี้มันเป๋นพื้นฐาน เป๋นบันไดขั้นแรก ขั้นตี้สอง ตี้สาม ตี้สี่จะตวยมา อย่างป้อปานนี่นะ ฝึกซอเนี่ย ไปบ้านครูเชคเนี่ย ครูกรเนี่ย ศรีเตี้ยปู้นนะ ถ้าเปิ้นเอาซึงอะหยังมาเด็กก็เปิ้นวางป้อจะเปียมาละ มันจะได้โดเรมีฟาอย่างมาเดียว มันเป๋นโดยธรรมชาติอะ พอเฮาเป๋นซอปุ๊บ เฮาก็ค่อยเป๋นสะล้อซอซึง ใค่ขับรถจ้าง ไปหันเปิ้นขายยาก็ค่อยขายยา ไปหันเปิ้นจัดวิทยุก็ค่อยจัดวิทยุ สุดท้ายป้อก็เป๋นหมด เพราะว่าพรสวรรค์มันจะมาเอง เสียงดนตรีเนี่ยจะขับกล่อมเข้าถึงจิตถึงใจ๋ ถ้าเฮามีใจ๋เยือกเย็นเป๋นคนดีแล้ว อย่างอื่นตวยมาเอง จะสำเร็จเอง ป้อประพันธ์นี่เฮียนบ่จบ ป.3 นะ เพราะว่าป้อต๋าย อายุ 12 เนาะ ป้อต๋าย เฮาก่ำลังเฮียนปุดเกิ่งปุดก๋างตึก ป.3 เนี่ย ก็ไปเฮียนซอบ้านป้อครูดวงจันทร์ บ้านครูกรเนี่ย เฮียนเป๋นพ่องบ่เป๋นพ่องอะ มาเฮียนต่อบ้านแม่ครูขันแก้ว แม่ไอ้เก๋านี่นะ เฮียนบ้านป้อครูจันทิพย์ เรือนรักลาวสามหลังเนี่ย จากก๋านตี้เฮาชอบสะล้อซอซึง ชอบซอเนี่ย ชีวิตมันก็ปาไป แล้วไปปะตี้ลูกเปิ้นได้ฮ่ำได้เฮียน เฮาก็ใค่เฮียนเนี่ย ป้อก็ไปเฮียน กศน. อะหยัง จ๋นเป๋นคนใหญ่ ได้วุฒิมา ป้อก็ไปต่อปริญญาตรี จบปริญญาตรีไปต่อปริญญาโท จบปริญญาโทต่อปริญญาเอก ก็เพราะอย่างเงี้ย มาจากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นฝากวัฒนธรรมนะ ในด้านเสียงสะล้อซอซึง เสียงขลุ่ยไว้กับลูกกับหลานตวย ถ้าใค่เฮียนซอนะ ครูกรดูตวยเน่อ
ครับ ครับ
ถ้าใค่เฮียนซอบอก ป้อจะจ้วย
ครับ
ฝึกสอนกั๋นมา เอาลูกศิษย์ไว้เหียสักกู้สองกู้กั๋น
ครับ
ดีดซึงก็ได้ เข้าปี่ก็ได้ หยังก็ได้หมดนี่ มีก่อ เฮียนซอมีก่อ
ก็มี ก็สอนเขาอู้เล่นเขาพ่องไงครับ ครับ ก็เอาเพลงไงล่ะ เพลงตี้เขาเอาแต่งเป๋นทำนองซอ ก็หื้อเขาฮ้อง
ต้องเอาเป๋นจริงๆ จังๆ ได้ละ ถ้าใจ๋ชอบนะ
ครับ
ใจ๋ชอบ เฮาจะเป๋นคนพิเศษ
ครับ
ซึ่งคนอื่นทำบ่ได้ อย่างเงี้ย ถ้าป้อบ่เฮียนซอมา อยู่ๆ มา เอี้ย เฮาเอาอะหยังมาซอเนี่ย บ่ได้เลยหม้อ
ครับ
มันต้องมีตำรา
ครับ
เหมือนครูเปิ้นสอนเนี่ย ต้องมีตำรับตำราเนาะ ต้องมีทฤษฎี ต้องมีบท 1 บท 2 บท 3 1.2 .3 .4 อย่างเฮาเฮียนต๋ามตำรา
ครับ
แต่พอภูมิปัญญาเหล่านี้แล้วเฮาจะเล่นไปอย่างใดได้หมด ขอบ่หื้อมันผิดเพี้ยนในเพลงทำนองนั้นนี่เนาะ
ครับ
อ่ะ อันนี้วันนี้ป้อประพันธ์ แก้วเก๋ ลุงใจก็ขอขอบคุณครูกร พร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นเน่อ
ครับผม
ขอหื้ออยู่ดีมีสุข ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ